ที่เคารพ กับผมวรชัยเหมะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับพอดีอุบัติเหตุครับผมมาช้านิดหนึ่ง ท่านประธานครับเมื่อคืน ผมได้อภิปราย ในเรื่องข้อเท็จจริงครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ของประเทศที่ผ่านมา เพราะว่าถ้าไม่ทบทวนอดีตเราจะเดินไปข้างหน้าไม่ได้ครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนั้นจะต้องไม่เกิดซ้ำรอยอีก ในประเทศในวันข้างหน้า เพราะการที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเนี่ยจะทำให้ประเทศไทยที่รักทุกคนนั้นเป็นประเทศที่ล้าหลัง ท่านประธานครับ การใช้สถาบันเป็นเครื่องมือทางการเมือง การใช้ความแตกแยกความขัดแย้งเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อให้ได้ดิบได้ดีนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ การทำงานทางการเมืองนั้น คือการแก้ปัญหาของประชาชน คือเอาความสุขให้พี่น้องประชาชนครับแก้ปัญหาปากท้องให้ประชาชน ถ้าความแตกแยกที่เกิดขึ้นนั้น มันไม่สามารถที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขหรอกครับท่านประธานครับ ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมเท้าความนิดหนึ่งครับว่าการยึดอำนาจนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่เกิดขึ้น การยึดอำนาจสมัยจอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมนั้น แล้วก็มีการยึดทรัพย์ นะครับหลังจากนั้นมา แต่ว่าพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรนั้นเป็นผู้ถูกยึดอำนาจครับเป็นรัฐบาลที่เป็นเสียงข้างมากที่มาจากประชาชน แล้วก็เมื่อวานมีผู้อภิปรายพูดถึงเรื่องการยึดทรัพย์สินของท่านพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร ท่านประธานครับ ทรัพย์สินของท่านทักษิณนั้นมีที่มาที่ไปครับทุกคนก็ทราบอยู่เพราะฉะนั้นมันต่างกันครับว่าการยึดอำนาจแล้วก็มีทรัพย์สินที่มากมายแต่วันนี้ท่านบริหารประเทศแล้วก็ ท่านได้ขายทรัพย์สินซึ่งเป็นบริษัทของท่านครับซึ่งไม่เกี่ยวกันเลยกับการโกงครับท่านประธานครับเพราะฉะนั้นต้องให้ความเป็นธรรมให้ความยุติธรรมกับอดีตท่านนายกรัฐมนตรีของคนไทยทั้งประเทศ เพราะท่านนั้นถูกยึดอำนาจครับแล้วก็ท่านไม่สามารถอยู่ในประเทศไทยได้แม้แต่พาสปอร์ตของท่านครับก็ถูกยึดครับท่านประธานเพราะฉะนั้น พันตำรวจโทดร.ทักษิณนั้นท่านไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับไม่ควรพูดถึงท่านหรอกครับท่านประธานครับ วันนี้ผมเห็นด้วยครับกับการปรองดองครับท่านประธานครับเพราะการปรองดอง คือการเจรจาหาข้อยุติแก้ปัญหาให้อภัยซึ่งกันและกันครับสร้างความสามัคคีของคนในชาติ ความสามัคคีของคนในชาติ คือการสร้างความมั่นคงของประเทศ การสร้างความมั่นคงของประเทศจะนำไปสู่การแก้ปัญหาของประเทศและความสงบร่มเย็น ความสงบร่มเย็นจะไปสู่การพัฒนาของประเทศ ไม่ว่าการแก้ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน แก้ปัญหาสังคม การศึกษา ขนบธรรมเนียมวัฒนา ขนบธรรมเนียมประเพณีของประเทศครับ ท่านประธานครับ รัฐบาลที่มีนิติรัฐและก็เป็นนิติรัฐและก็นิติธรรมครับ สามารถใช้กฎหมายด้วยความถูกต้องและก็ชอบธรรม ท่านประธานครับที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีการแทรกแซงองค์กรอิสระและก็กระบวนการยุติธรรม กระบวนการยุติธรรมที่บอกว่าสองมาตรฐานครับ ใช้อำนาจช่วยคนกลุ่มหนึ่งครับ แล้วก็ไปจัดการกับคนอีกกลุ่มหนึ่ง ระยะเวลาที่ผ่านมา 5 ปีนั้น มีปัญหาของความขัดแย้งแตกแยกของคนในชาติอย่างรุนแรง คนไทยต่อสู้กันเองครับ มีการฆ่าประชาชน 92 ศพ บาดเจ็บ 2,000 กว่าคนครับท่านประธานครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆครับ มีการฆ่ากลางกรุงครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นเหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองครับ มีการค้ามนุษย์ แล้วก็นอกจากนั้นครับท่านประธานครับ ยาเสพติดที่ระบาดหนักที่สุดในระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา เพราะรัฐบาลนั้นไม่สามารถที่จะลงมาดูแลปัญหาของพี่น้องประชาชนได้ ไม่สามารถดูแลปัญหาสังคมได้ครับ เพราะรัฐบาลอยู่สั้นๆครับ มีความแตกแยก สิ่งเหล่านี้มีสิ่งที่เกิดขึ้นที่ดำรงอยู่ที่เราเห็นอยู่ครับ เพราะฉะนั้นการเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจของประเทศ สืบเนื่องมาจากสิ่งเหล่านี้ด้วย ถ้าสมมุติว่าเราไม่แก้ปัญหาความขัดแย้งให้ได้ต่อไปครับท่านประธานครับ ท่านจำได้ไหมครับว่าระยะเวลาที่เรามีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ ในยุคของท่านทักษิณชินวัตรนั้น สามารถแก้ปัญหาวิกฤตของชาติ ซึ่งในยุคนั้นเป็นรัฐบาลที่อยู่ครบ 4 ปีครับ เป็นรัฐบาลที่ซ่อมแซมประเทศครับท่านประธานครับ สามารถใช้หนี้สินของประเทศ ใช้หนี้ IMF ได้สำเร็จ ท่านประธานครับ นอกจากนั้นครับ ประเทศไทยบนเวทีโลกมีศักดิ์ศรีครับ คนไทยไปไหนครับท่านประธานครับ เขาก็ให้เกียรติให้ความนับถือ คนไทยนั้นท่านทราบไหมครับว่าเป็นที่อิจฉาของชาวโลกในยุคนั้น ประเทศไทยสามารถสร้างความสมดุลทางเศรษฐกิจของงบประมาณแผ่นดินได้ครับในยุคนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมีการปรองดองครับแก้ปัญหาด้วยการเจรจากัน ท่านประธานครับ หลังจากนั้นเรามีคณะกรรมาธิการปรองดองแห่งชาติ ได้ ศึกษาได้เชิญหน่วยงานต่างๆที่เป็นหน่วยงานของรัฐเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากองค์กรต่างๆเช่นองค์กรเศรษฐกิจความมั่นคงสื่อมวลชนภาควิชาการครับท่านประธานครับแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการประชุมคณะกรรมาธิการนั้น ทั้งเสียงข้างมากและเสียงข้างน้อยครับได้ตกลงกันว่าจะให้ใครมาเป็นตัวกลางสำหรับศึกษาแนวทางปรองดองครับผลที่สุด ท่านก็ทราบครับว่ามีการตกลงระหว่างกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ทั้งพรรคประชาธิปัตย์และก็พรรคเพื่อไทยครับมีความเห็นร่วมกันว่าจะใช้สถาบันพระปกเกล้าท่านก็ทราบครับเพราะฉะนั้นในเมื่อสถาบันพระปกเกล้าได้ศึกษาสำเร็จก็เอามาเสนอให้คณะกรรมาธิการและกรรมาธิการนั้นก็จะต้องนำไปใช้เพื่อที่จะเป็นแนวทางปรองดองแห่งชาติครับ สภาแห่งนี้ท่านประธานครับ จะต้องอภิปรายเพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นว่าแนวทางปรองดองแห่งชาตินั้นเป็นอย่างไร ไม่ใช่อภิปรายแล้วเพื่อที่จะสร้างความขัดแย้งขยายความขัดแย้งต่อไปครับท่านประธานเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ใช้เวลาของสภาแห่งนี้เพื่อที่จะนำประเทศเดินไปข้างหน้าให้ได้ครับอย่าอาศัยเงื่อนไขเวลานี้มาขยายความขัดแย้งต่อไปเลยครับท่านประธานครับระยะเวลาที่ผ่านมานั้นประเทศชาติบอบช้ำมากพอแล้วครับประเทศชาติเจ็บปวดครับ ท่านประธานครับท่านลองคิดดูสิครับว่าคนไทยทุกคนเป็นลูกของพ่อครับแล้วลูกของพ่อเสียชีวิตตั้ง92ศพ คุณพ่อจะรู้สึกอย่างไรคุณพ่อเสียใจไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ารักคุณพ่อรักพ่อหลวงของเราครับอย่าทำลายลูกของพ่อหลวงเลยครับเพราะว่าพ่อรักลูกทุกคน เท่าเท่ากันเหมือนเหมือนกันทุกคนครับ วันนี้พ่อของเรานั้นท่านเสียใจมามากพอสมควรเพราะฉะนั้นคนไทยครับถ้ารักพ่อหลวงจริงครับท่านประธานครับ ต้องทำให้คุณพ่อมีความสุขคือการดูแลลูกของคุณพ่อให้มีความสุขครับให้มีกินมีใช้มีชีวิตที่ดี ลูกของพ่อต้องได้รับความยุติธรรมทุกคน จึงจะทำให้คุณพ่อให้พ่อของเรามีความสุขครับไม่ใช่ทำกับลูกของพ่อที่เคยทำมาเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในวันนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของประเทศไทยที่จะนำประเทศ ลดความขัดแย้งมีการเจรจาปรองดองเพื่อความมั่นคงของประเทศ วันนี้ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่เรามีการมาธิการปรองดองแห่งชาติเพื่อที่จะให้ทุกคนมาพูดกันมาเจรจากันลดปัญหาความขัดแย้งนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศอย่างถาวรถ้าปล่อยไปอย่างนี้ครับท่านประธานครับไม่มีสิ้นสุดเพราะฉะนั้นวันนี้จะปล่อยให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้อีกไม่ได้มีการบุกสภามีการยึดสนามบินมีการยึดทำเนียบอีกแล้วประเทศจะอยู่ได้อย่างไรท่านเห็นไหมครับว่าหลายประเทศเขามีความสงบประเทศชาติมีความมั่นคงประเทศไหนเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเขาแก้ปัญหาได้พี่น้องประชาชนมีความสุขครับประเทศไหนไม่เป็นประชาธิปไตยความขัดแย้งไม่จบไม่สิ้นสุดครับเพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนต้องสามัคคี ต้องสามัคคีตั้งแต่ระดับบนจนถึงระดับล่างครับพรรคการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสวครับ ต้องเป็นตัวนำการปรองดองต้องเจรจาครับทำให้กลุ่มองค์กรต่างๆได้เห็นว่าวันนี้สส ที่เป็นตัวแทนของประชาชนนั้นได้หันหน้าจับมือกันจะได้เป็นแบบอย่างขององค์กรต่างๆในส่วนที่ ต่ำลงไปครับไม่ว่าสังคมชนบทสังคมเมืองสังคมเล็กๆโรงเรียนสถาบัน การศึกษานะครับทหารตำรวจจะได้เห็นว่าวันนี้ประเทศไทยปรองดองวันนี้แม้แต่สถาบันครอบครัวครับสามีกับภรรยาบางท่านเลิกกันครับท่านประธานครับคนหนึ่งไปชุมนุมกับคนสีเสื้อหนึ่งชุมนุมกลุ่มหนึ่งมาชุมนุมกับคนอีกสีเสื้อหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ประเทศเดินไม่ได้จริงๆครับต้องมีการเจรจาแก้ไขปัญหาลดความขัดแย้งครับท่านประธานครับขอบคุณครับต้องปรองดองอย่างเดียวครับ ผมขอสนับสนุนครับท่านประธานครับ ขอบคุณครับ